ฉันเห็นพวกมันวางแผนฆ่าคนทั้งเมืองตอนเที่ยงคืน ในฐานะหมาวัดตัวหนึ่ง ฉันพยายามเห่าเตือนแต่ไม่มีใครฟัง ฉันพยายามส่งสัญญาณให้ตำรวจ แต่พวกเขาก็แค่ไล่ฉันไป พวกมันรู้ว่าฉันรู้ความลับ และพวกมันก็ล่าฉัน ยิ่งกว่านั้น พวกมันยังปล่อยหมาบ้าที่อันตรายกว่าฉันออกมาไล่ตาม ฉันต้องหาทางไปถึงงานปาร์ตี้คืนนี้ให้ได้ ฉันต้องหยุดแผนการร้ายนั่นให้ได้ ฉันเห็นแสงไฟจากงานปาร์ตี้ห่างออกไปไม่ไกล แต่ทางไปเต็มไปด้วยศัตรูที่พร้อมจะขย้ำฉัน ฉันกัดฟันวิ่งฝ่าเปลวไฟและกระสุน เสียงเห่าที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดดังขึ้นเมื่อฉันถูกยิงที่ขา แต่ภาพใบหน้าของผู้คนนับพันที่กำลังจะตายผลักดันให้ฉันไปต่อ ท่ามกลางความสับสนวุ่นวาย ฉันเห็นวัตถุบางอย่างที่พวกมันซ่อนไว้ใต้อัฒจันทร์ ฉันพุ่งเข้าไปกัดสายไฟอย่างบ้าคลั่ง แล้วทุกอย่างก็ดับวูบลง ไฟดับทั้งเมือง เสียงไซเรนดังระงม สิ้นเสียงปืน ฉันล้มลง มองเห็นเงาที่กำลังวิ่งหนีไปก่อนที่ทุกอย่างจะมืดไป